ค่ะ จากการเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า และสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้สมาชิกสหกรณ์ได้รับผลกระทบ ไม่มีรายได้เสริมในครอบครัว ไม่มีเงินเพียงพอในการดำรงชีพ คณะกรรมการของสหกรณ์จึงได้ประชุมหารือและขอคำแนะนำส่งเสริมจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จังหวัด ได้จัดให้มีการทำโครงการส่งเสริมรายได้ให้แก่สมาชิกด้วยโครงการการทอพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า ซึ่งเป็นโครงการที่สหกรณ์ได้ศึกษามาก่อนว่ามีประโยชน์ของต่อสมาชิก และสหกรณ์จะดำเนินการช่วยเหลือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ต้นน้ำก็คือสหกรณ์จะจัดหาวิทยากรมาสอนแล้วก็ให้แหล่งเงินทุนแก่สมาชิก กลางน้ำก็คือให้สมาชิกได้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองให้มีความสวยงามและมีคุณภาพ ปลายน้ำก็คือ สหกรณ์จะจัด จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกให้ โดยสมาชิกเป็นผู้ที่มีหน้าที่ทอพรมเช็ดเท้าส่งให้กับสหกรณ์อย่างเดียว